สวัสดีครับผมโหน่งเกลือจืดนะครับ วันนี้ผมได้มาสัมภาษณ์ผู้ใหญ่นะ หรือผู้ใหญ่กรชนะนะครับ แห่งหมู่บ้าน หนองจันหอมตำบลช้างแรก อำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ซึ่งมีปัญหาในเรื่องของทุเรียนต้นนี้นะครับ อยากถามท่านผู้ใหญ่นิดนึงว่า ทุเรียนต้นนี้ก่อนใช้เกลือจืดแล้วเป็นยังไง
อาการของมันผมเข้ามาเจอแล้วมันจะตายผมก็คิดว่ามันตายเลยแล้วครับ
คิดว่าตายแน่นอน
ตายแน่นอนผมก็คิดว่าไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็มาได้คำแนะนำของเกลือจืดของนายกดิษก็ได้เจอกับพี่มา
อ๋อ ครับ
ผมเห็นทางเฟซบุ๊กที่ลงทางโฆษณาผมก็เลย
ใช่ ทางโฆษณา Facebook
เลยผมก็ติดต่อสอบถามไปทางพี่
ก็เลยติดต่อมาทางผม
ครับผมทาง
เธอรู้ไหมว่าสาเหตุทำไมมันถึงจะตาย
ตอนแรกผมไม่รู้ครับ
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยครับ
รู้เดียวว่ากิ่งตายตายมาจากยอด
กิ่งตาย ตายจากยอด
อ๋อ
ข้อสังเกตตอนแรกผมคิดว่า รถแมคโครมาเหยียบรากเนื้ออะไรเพราะว่าผมเข้ามาทำการขุด
คิดว่าเป็นสาเหตุอื่น
สาเหตุอื่นครับไม่คิดว่าจะเป็นสาเหตุของตัวนี้ครับ
แล้วอันนี้ก็คือโรคไฟทอปธอร่า
อ๋อ
ไฟทอปธอร่ากินราก
ครับเพิ่งจะรู้
มันทำลายระบบจากรากขึ้นบนยอด มันเลยทำให้ยอดตายอ้าวหลังจากใช้เกลือจืดแล้วเป็นยังไง
ก็
มองกล้อง
อยู่ได้ประมาณเดือนฝ่าๆก็อาการเริ่มดีครับเริ่มกิ่งที่มันจะตายก็เริ่มผลัดออกใบสีเขียวแล้วก็เริ่มเห็นผล เลยพอเข้าเดือนที่สองพอได้เจอน้ำเห็นผลทันทีว่ารอดแล้วทุเรียน
ใบแตกเลย
ใบแตกครับเห็นผลแล้วใบเริ่มสวย
ใบพุ่งเลย
ใบพุ่งครับเห็น
น้องแพนดูใบหน่อย
ครับใบสวย
ดูใบเนี่ย
ใบใหญ่แล้วเงา
ใบใหญ่มีเงางามมีน้ำมีเนื้อดูแล้วสดชื่น
มีเงา นะครับ แล้วก็มันจะมีตัวเขาเรียกว่าเพี้ยไก่อะไรตัวขาวๆมาเกาะตัวแรกเกาะผมว่าตายอีกผมก็เอาเกลือจืดเข้ามาใส่อีกรอบหนึ่งแต่ก็ไม่ได้มาก
เพี้ยไก่แจ้
แล้วก็ลดน้ำเพราะว่าผมสั่งวันนั้นสั่งมาทดลองมันน้อย
อ๋อมันน้อยไม่พอ
แล้วก็สิ่งที่เห็นผลคือตัวไอ้นั่นหายไปครับ
ตัวเพี้ย
ตัวเพี้ยไก่แจ้ครับ
ไก่แจ้หายไป
ก็ได้เริ่มหายไปก็ไม่ได้เข้ามาเกาะ ครับผมก็ได้เห็นผล
น้องแพนเข้ามาใกล้ๆนี่นะ นี่แหละครับอิทธิฤทธิ์ของเกลือจืดนะครับต้นทุเรียนซึ่งท่านผู้ใหญ่คิดว่าจะตายอยู่แล้วนะครับ พอใช้เกลือจืดเข้าไปนะครับก็ฟื้นขึ้นแล้วก็แตกยอดอ่อนแตกใบใหม่สวยงามนะครับ มาดูตรงนี้นะครับเนี่ยอันนี้คืออาการของโรคไฟทอปธอร่ากินรากนะครับซึ่งรากนี้ น้องมาถ่ายดูแผนใกล้ๆนะ รากนี้ก็เกิดการเสียหายไปแล้วไม่สามารถฟื้นได้เพราะว่ารากมันตายไปแล้ว อ่ะวนมาดูรากนี้ส่วนรากนี้นะครับ ลองใช้มีดขีดดูขูดดูนะครับมันยังเป็นสีขาวอยู่แสดงว่ายังไม่ตาย
ครับผมครับครับผม
ยังสามารถดูดอาหารได้นะครับลองมาถ่ายดูตรงนี้ อาการของทุเรียนซึ่งเป็นโรคไฟทอปธอร่าจะเป็นแบบนี้นะครับ
อ๋อครับ
ถ้าเกิดสวนที่ไหนเป็นเนี่ยลองใช้มีดขูดดูปุ๊บเจอคราบสีดำนั้นนั่นคือเชื้อไฟทอปธอร่า
ครับผม
อย่าปล่อยให้เป็นไปมากกว่านี้ถ้าเห็นแล้วปุ๊บต้องรีบรักษา
ครับ
นะครับจะรักษาโดยวิธีการใดก็ได้แต่ว่าเกลือจืดของนายกดิษเนี่ยเป็นการรักษาโรคไฟทอปธอร่าโดยทางธรรมชาตินะครับ
ครับผมครับ
ก็รักษาเนี่ยประมาณสัก 2-3 เดือนก็จะเริ่มเห็นผลแล้วแต่ขอให้ใช้ต่อเนื่องสักนิดนึงเพราะว่าเกลือจืดนี่มันเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติมันไม่ใช่สารเคมีอันตรายนะครับประทับใจเรื่องเกลือจืดแค่ไหนครับ
ครับผม ครับ ครับ ก็ถ้าว่าคะแนนเต็ม100นี่ผมให้ก็คือ99
ผู้ใหญ่
ยังทิ้งไว้อีกเปอร์เซ็นต์เดียว <laughs> ยังไม่ให้เต็ม100ครับ
<laughs> ทำไมเพราะอะไร
เพราะว่า ก็คือ ก็พอใจอะพอใจเยอะอะแต่ว่าเรายังไม่ให้เต็ม100เพราะว่าเราจะต้องดูสังเกตในตัวนี้
ครับ
อีกรอบหนึ่ง
ตารากมันตายไปสองรากแล้วเหลืออีกรากหนึ่ง
ใช่ครับใช่ใช่ ครับผมแต่
คอยดูกันต่อไปว่ามันจะรอดหรือไม่
ผมก็ให้ 99.9ครับผมครับ
แต่ก็คือพอใจระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่งครับก็เยอะแหละเยอะเยอะพอสมควร
ก็
ถ้าว่าไม่ได้รู้ตัวนี้ผมว่าตัวนี้ตายแน่นอน
ถ้าไม่ใช่เกลือจืดตายแน่นอนอ๋อ
ตายแน่นอนครับตายแน่นอนเพราะว่าผม
อันนี้เป็นคำยืนยันครับเป็นคำยืนยันจากผู้ใหญ่ณเลยเนี่ยแห่งบ้านหนองจันหอมนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
ชาวบ้านแถวนี้ยังไงถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องทุเรียนมะพร้าวมาปรึกษาผู้ใหญ่ได้
ปรึกษาผมได้ครับก็มีลูกบ้าน
ครับ
ของผมตอนนี้ที่ใช้อยู่ข้างเคียงก็ เขาได้ใช้ทุเรียนเขาลูกประมาณกำปั้นเนี่ยแล้วเขาไม่ร่วงเลย
อ๋อ
ก็มาแบ่งปันจากผมไปแล้วผมก็บอกเขาไปใช้แล้วลูกเขาไม่ร่วงแล้วตอนนี้ลูกเขาใหญ่มาก
ข้าวเหนียว
ขั้วเหนียว
ทุเรียนข้าวเหนียว
ผมความคิดผมคิดว่าเฮ้ยมันจะได้หรือเปล่าว่าใส่มันจะร่วงไหมแต่ผมก็ลองได้ยินจากคำของพี่พูดมาผมก็ลองแบ่งปันว่าลองไปใส่ดูแต่สิ่งที่กระทบกันมาคือได้ผลขั้วเหนียวเนื้อแห้งและหวาน
ใช่มันจะหวานแบบธรรมชาติ
หวานธรรมชาติ
มันจะไม่หวานแบบโปเลียมเปรี้ยมเหมือนปุ๋ยเคมีมันหวานธรรมชาติ
ใช่ครับธรรมชาติครับแล้วก็ เขาต้องตัดลูกทิ้ง ต้องตัดทิ้ง
ครับ เพราะเยอะเกิน
เยอะเกิน
ครับ เกลือจืดเนี่ยไม่ใช่เฉพาะใช้ได้กับทุเรียนนะครับกับพืชไม้ผลใช้ได้ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชตระกูลปาล์ม เช่นมะพร้าวสละอินทผลัม เงาะมังคุด แล้วก็ฝรั่งใช้ได้หมดทุกอย่างนะครับขอให้เป็นพืชซึ่งมีผลตามมาเนี่ยใช้ดีกับทุกอย่างผู้ใหญ่นะพามาดู ต้นมะพร้าวอีกต้นหนึ่งซึ่งได้ใช้เกลือจืดไปนะครับ
ที่มันมีปัญหา
ตอนนี้ก่อนใช้เกลือจืดมีปัญหาอะไรมะพร้าวต้นนี้
มะพร้าวต้นนี้มาเขาเรียกตัวแมลงนำหนามด้วยด้วงหัวดำมันขึ้นกินข้างบน
อ๋อด้วงกินยอด
มันกินใบกินเลยใบนี่ไม่เหลืออะไรเลยยอดลงยอด
ด้วงแมลงน้ำหนามกินใบแมลงหัวดำหนอนหัวดำกินใบ
นอน กินใบ
แล้วด้วงกินยอด
ครับผมมาลง
ยอดหักยอดตายเลย
ยอดครับเลือดหักยอดตายนี่ครับ
ตอนนี้ใส่ไปกี่กิโล
ตัวนี้5 กิโลครับ
5 โลเลย
ผมใส่5 โลเลยตอนนี้ลองเลยเต็มที่เลยอัดเต็ม
ใส่เลยเต็มที่เลย หลังจากใส่เกลือจืดไปแล้วกี่วันเห็นผลเริ่มเห็นผล
ประมาณคือ1 เดือนเริ่ม 1 เดือน
ประมาณ 1 เดือนถึง2 เดือน
1 เดือนครับ1 เดือนเริ่มเห็นผล
เห็นผลคือ
อ่า ข้างบน จากแพนขึ้นไปข้างบนนะครับ
แผนกล้องดูบนใบเขียวขึ้น
ดูใบครับใบเริ่มเขียวเราคิดว่าตายมาเพราะมันเหลือแต่ก้านสีน้ำตาล
อ๋อมันเกือบตาย
มันเกือบตายนะครับที่เห็นตลอดครับแต่ก็ยาตอนนี้ก็ยังแทนที่ไม่ได้ไม่นั่นนะครับก็ยังมีก้านที่มันนั่นนะแต่ก็สีเขียวเพิ่มขึ้น
แต่รอด ของเก่าที่ว่าซีดๆไปก็สีเขียวสดชื่นขึ้น
แต่ยอดก็เริ่มสร้างยอดใหม่
สร้างยอดใหม่ก็จะไม่มีด้วงแล้ว
ครับผม
ไม่มีด้วงกินใช่ไหม
ครับไม่มีด้วงกินครับต้นนี้ผมคิดว่าตาย
แสดงว่าเกลือจืดเนี่ย ป้องกันแมลงดำหนามหนอนหัวดำด้วงกินยอดได้ทุกชนิด
ผมมั่นใจ
แต่ต้องใส่ให้ได้ปริมาณที่มันออกฤทธิ์ได้
ใช่ครับ
ถ้าเกิดใส่ในปริมาณน้อยเกินไปมันจะไม่เพียงพอต่อการออกฤทธิ์ไอ้น้องแพนดูนี่ยังสวนมะพร้าวยัง
เนี่ยลงแผนขึ้นไปเลย
แพนดูมะพร้าวทุกต้นเลยครับสวยทุกต้นนะครับ
เนี่ยคือใส่เกลือจืดครับ
อันนี้คือผลงานของเกลือจืด
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ผู้ใหญ่นะแห่งหมู่บ้านหนองจันหอมนี่ยืนยันนะครับ
ครับผม
ว่าอันนี้เป็นผลงานของเกลือจืด
ใช่ครับใช่
ใช้กับต้นมะพร้าวก็ดี
ได้ปาล์ม
ทุเรียนก็จากตายก็ฟื้น
ฟื้นครับฟื้นก็ผมมั่นใจการันตีว่าใช้ดีแน่นอนแล้วไม่มีผลข้างเคียงต่อสุขภาพและร่างกายของเราครับ
มันเป็นชีวภาพ
ครับผม
ปลอดภัยครับ
ครับผมมั่นใจ
คือมันอยู่ในแนวของเกษตรอินทรีย์
ครับผม
หรืออย่างทุเรียนต้นเล็กต้นนี้ก็ใส่ได้นะ
ผมใส่ครับตอนนี้3กำมือลองทดลองครับ
ใส่ไปสามมือ
ครับผมแต่ดูนะ
เป็นไง
ตอนแรกนั่นครับ มันเขาเรียกอะไรแมลงตัวขาวๆเพี้ยไก่แจ้
เพี้ยไก่แจ้
หายครับ
เพี้ยไก่แจ้หายไปเลย
หายครับแล้วก็กลางคืนมันจะเป็นเขาเรียกคล้ายๆแมงทับครับ
อ๋อแมลงกินใบ
แมลงกินใบมันกินพอเราใส่เกลือจืดไป สัก1 อาทิตย์มาดูเลยจะไม่ค่อยมีตัวเข้ามาเกาะแล้วก็เริ่มใส่
รบกวนน้อยแมลงรบกวนน้อยลง
น้อยลงน้อยลงครับ
หรือแทบจะไม่มีเลย
ครับ
นี่นะครับอิทธิฤทธิ์ของเกลือจืดนะครับดีกับพืชไม้ผลทุกชนิด
ครับผม ครับ
นะครับเพราะว่าเกลือจืดมันจะไปทำหน้าที่ปรับปรุงบำรุงดินฟื้นฟูดินให้ดีขึ้น เมื่อดินดีแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะดีหมดนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ถ้าว่าผมคาดว่าถ้าไม่ได้ใส่เกลือจืดนี่ ช่วง1 อาทิตย์แรกนะถ้าว่าขาดน้ำผมว่าตายแต่ ไม่ตาย
รอดมาได้
รอดได้ครับรอดได้
รอดมาได้แตกยอดอ่อนใบสวยมาได้เพราะ
ใช่ครับ ผมว่ามั่นใจคือเกลือจืด
เกลือจืดนายกดิต
ใช่ครับใช่ผมมั่นใจครับ
โอเค ผู้ใหญ่มั่นใจมากโอกาสสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่มากนะครับยังไงก็พยายามนำสิ่งดีไปบอกชาวบ้านต่อไปนะครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ ใช่ครับ
ผู้ใหญ่พามาดูต้นปาล์มอีกต้นหนึ่งซึ่งต้นปาล์มต้นนี้ผู้ใหญ่ได้ใส่เกลือจืดไปกี่กิโลนะ
3 กิโล
ก่อนใส่มันเป็นยังไง
เหลือง
เหลือง
ใบเหลืองมันไม่มันเศร้า มันไม่ได้ไม่สดชื่นมันไม่สดชื่น
ไม่สดชื่นเลย ไม่สดชื่นเลย
ครับผมก็เลย
เปรียบเทียบเหมือนคนก็เหงาหงอยเหมือนไก่ตกน้ำ
ใช่ครับ ครับเพราะว่าผมก็ลองจากต้นทุเรียนต้นเมื่อสักครู่ก็ส่วนที่เหลือผมก็ลองมาใส่ปาล์ม
นะ ครับ ครับ
อย่างที่ว่า อาจารย์ดิษเขาพูดมา
ครับ
มะพร้าวผมก็ลองใส่มันได้เห็นผล
เห็นผลยังไงหลังจากใช้เกลือจืด
คือ แตก ได้แตกไอ้มันไม่เขาเรียกไงอะถ้าปาล์มก็คือไม่มีตัวผู้มัน
ไม่มีปาล์มกระเทย
ไม่มีปาล์มกระเพยติดทุกต้นแล้วก็
ติดลูกทุกต้น ปาล์มติดลูกทุกต้นไม่มีปาล์มกระเทย
ดกครับได้ดูเลยนะแตก
ดกโคนเหนียวน้ำหนักดีกว่าเดิม
ดกครับ ครับผมน้ำหนักดีกว่าเดิม
แล้วดูสังเกตดูใบได้แผนดูใบเลย ใบเขียวสดชื่นนะครับนี่นะครับดูอิทธิฤทธิ์ของเกลือจืดของนายกดิษนะครับ ว่าสามารถเห็นผลลัพธ์ได้จริงอันนี้เป็นคำยืนยันจากผู้ใหญ่ณนะครับ
ครับผมการันตีครับการันตีให้
ถ้าเป็นคนอื่นก็คงจะไม่เชื่อนะอันนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านถือว่าเป็นผู้นำหมู่บ้านผู้นำชุมชนนะครับเราก็เลยว่าการันตีรับรองตรงนี้ให้ว่า
ถูกครับผม ครับผม ครับผม แล้วก็
เราไม่ได้มาหลอกลวงชาวบ้าน
ผมเป็น ชุมชนด้วยคณะ เกี่ยวกับเรื่องอินทรีย์ด้วย
อ๋ออินทรีย์ครับก็ดีเลย
ครับผมเกษตรอินทรีย์
จะได้แนะนำเขาได้ถูก
ครับผมครับ
เพราะเราเป็นผู้นำชาวบ้านเนี่ยเราต้องหาสรรหาสิ่งดีๆมาให้กับชาวบ้าน
ครับ
ถ้าเกิดเอาสิ่งดีมาให้ชาวบ้านโดนด่าตายเลย
ใช่เพราะว่าผมก็อยู่ในของสมาคมสมาคมชุมชนตำบลช้างแรก
อ๋อครับ
เกี่ยวกับด้านนี้โดยตรงครับผม
ดีครับดีครับ สนใจเกลือจืดนายกดิษติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ